มูได้อีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้
แม่ม
ปลา
โอ้โห
กระทงกับปลาค่อยละ
ปลา ปลาคุยดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้สวนนกกอกครับห่างหายกันไปโดนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาสูบปลาครับผม มากับเซียนอำคือเราครับแต่ว่ามื้อนี้น้าเปียนี่บ่ทันมานะครับตอนเช้า
ทีมงาน บ่อยู่ พระเอกช่องก็บ่ว่างพระเอกช่องบ่ได้อยู่ดอก
เพกช่องไปอยู่ภูกระดึงครับ น้านงครับ เราไปอยู่ภูกระดึงไปหาขายของอยู่พุ่นครับสำหรับมื้อนี้ก็ ตั้งเคียงไว้แล้วครับสูบน้ำนี่
ไปติดตามรุ่นเบิ่งว่ามันมีปลาหลายปานใดครับ
น้าดงเรามาตั้งเคียงไว้แล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิมีน่าสิมีสมาชิกหลายอยู่ครับมามื้อนี้
เป็นบุญนี่แหละครับมื้อนี้ทำบุญนี่แหละ
เพราะว่า พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่เราไปหาเอิ้นมาเบิดบ้านเลยผมว่า <laughs> เดี๋ยวรอน้ำลดครับน้ำมันก็
ตอนนี้ก็
น้ำมันมันคือยังน้ำหน่อยครับนี่มองนี่ มันน้ำหน่อยแต่มันโหลกบกซ่าครับมันเป็นน้ำเครื่องมันหน่อยผมก็บ่รู้คือกันเนาะครับเนาะน้ำก็ใสครับนี่นี่น้ำใสมีแต่ใบไผ่มีแต่อันนี้
หนุ่มน้อยหมวกแดง
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่อันนี้
มีปลาควาบ่ล่ะคิดว่านะเสีย
สองกิโล
นี่มาบ่ดิ
คิดว่ามีปลาหยังเนี่ย
ปลาช่อนแล้วเขาเอาปลาปล่อยไปยังวะ
ไหลปลา
ตัวใหญ่ไหม
ปลาบึก ปลาอีสบปลาจีน ปลาเล้า มีเบิดละ
ปลาเรามี
เออ
สมัยตะกี้สวนนกกอกที่เป็นป่าเนาะครับเนาะ
ปลา ปลาหกคำแล้ว
อืม เป็นป่าหกแล้วก็มีต้นต้นค้อยที่มีคลองน้ำน้อยไหลไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอานั่นแหละ
แมนเอออืม
สมัยตะกี้นี่ปลูกผักครับอยู่นี่ ปลูกผักแล้วก็มี ไอ้สาหน่อยตะกี้บ่ทันขุดลอกไม้แบบนี้นี่มันสิมีบัว มันสิมีบัวเกิด บัวแดงบัว หลากสีมันเนาะ
วัดขั้นจองก็ไร
หลาย
ตอนนี้ปลาก็เริ่มดิ้นเริ่มบอลแล้วมันหัวน้ำสิบกแล้วพี่น้อง ไหลดอกปลา
ระวังล้อน้ำลดเนาะครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อน ได้เฮ็ดหยังกินนะดง
โอ้เนี่ย
อ๋อ
อืมไป หลักหัวเพิ่น อันนี้ไปหลักหัวเพิ่นแล้วบัดนี้มันดิ้นก็เลยเสียขันคอมันตาย ว่าเสียไปขายตลาดนัดนั่นละ
อืมเอามากินซ้ำ
ตายก่อน
เลยมันตายแล้วก็เลยมากินเลย
นี่ครับพอครัว เสียนมาแล้วครับเสียน มาพร้อมกับ
โอ้ยโอ้ยออกมาไงเลย
เครื่องดื่ม
เสาผู้ใด
ฮัลโหลตื่นไป
เสาตวนของไอ้รีสอร์ทไหม
มาเก็บปลาแม่
เขาอีลื้อไหม
มาเก็บปลา
ได้เอา
สูบปลาไหม
เออเคยจบมาเสร็จอยู่ก่อนนะ
โอ้ยนะฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายสิตายมาเอิ้นหาแม่ตัวละคน
เอาไว้ไปเลย
ฟังความเมียบ่มาแล ฟังความผัวเบิดแท้แล
เผ็ดบ่เป็นไง
ออกไปสนามกี่โมง
บ่ก็ดีนะ
เออนี่กินเผ็ดอยู่
ลิ้
นไห้ยี่พอนะ
ก็ว่านว่านเนาะเขาก่อน
เดี๋ยวให้เลี้ยงไงแล้วไปท่องบ้านบ่
เราไม่เห็นปลาเลย
เห็นลูกเห็นเต้าเขาไปวัดลูกลูกของบ่มาจากยา พอกับแม่กอดกันไห้ยุกยังว่าวัด ยางสากบึ้นบึ้น วันนี้ วันนี้ลูกกับของเอินจะใส่บ่บุรต่างของต่างไป เอ่อผู้นั้นเป็นตำรวจที่เชียงใหม่ผู้นั้นเอาผัวเป็นเต่าแก่เขายังวันนี้เก่งไปเบิดได้บ่น่ะกลับมา เขาหาจากมาหาพ่อหาแม่
ระดับน้ำระดับน้ำกระโบกหลายแล้วเนาะครับพี่น้องครับ คุ้มเคียงครับเริ่มขยับสายยางแล้ว
กำลังมาเบิ่งอยู่พี่น้องว่า ป่าไม่ได้แต่ว่าบอกหอยหลายหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย
หอยเชอรี่มันเถอะ
เป้าไม้คือเอาบอกหอยเชอรี่ก่อนตอนนี้
เห็นโตนไปสมมุติเนี่ย
เงี้ยเด้อให้พี่น้องมาได้เนี่ยเดี๋ยวหาว่าตัวพี่น้องอีก
แม่
นี่ก็นี่ก็นี่
ตัวใหญ่ประเทศ
ตอนนี้มันกำลังเสื่องกันอยู่พ่อพ่อนี่เนี่ย เอานี่เบิ่งเด้อพี่น้องนี่นี่นี่ เออเราบอกหอยเสื่องกันเนี่ยหอยเชอรี่เสื่องกัน
อ๋อ
มันเป็นครูมันเป็นครูมันกำลัง ขั้นบ่หลายกับที่กี้เอา
หอยเชอรี่นะครับเนาะ เอาวานแหก่อนครับงมพันได้วานแหก่อน โอ้หันโดดขึ้นครับปลาคอ หอย หอยยังเชอรี่ป่ะ
หอยเชอรี่
สามโคก
นี่ยังเนี่ยที่ได้แล้วติเนี่ย อันนี้ว่านแหได้ติ
ปลาลิ้นปลาลิ้น
อืมนั่นนั่นได้แล้วครับบุญ
โอ้ ปลาปลาคุ้มใสด้วย
ปลายังอ่ะ
ปลาขาว
ปลาตะเพียน โอ้รู้สึกว่าลุงพรจะได้ปลาใหญ่ครับ อืม เพิ่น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 กำลังอักเอาอยู่ โอ้ ปลาขาว ว่าเป็นปลาคอไหมว่าเป็นปลานี่ดิมันดิ้นน่ะ
ออกโทษครับเนาะ
<laughs>
มึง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 
เออ
ตัวใหญ่ อ๋อ
หมูได้อีกแล้วครับพี่น้อง แม่ม
เออ โอ้โห
โอ้โห
กระทงกระปลาเขา
ปลา ปลาคุยดิ
ช็อตที่เด็ด